โอเค ไอ้วีระเขาไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ แล้วทีเนี้ยคลิปตอนที่เขาเปิดช่อง เขาก็เลยทำคลิปกินนั่งกินในในห้องในห้องเช่าในกรุงเทพค่ะ แล้วเวลาวะคือใครก็ตามที่วันเห็นทำทำช่องแบบไอ้วีระนะคะ วันสงสารมากๆเลย คือวันอยากเสือกทุกคนทุกช่องค่ะ ทุกคนฟังวันนะคะ วันขออนุญาตไม่เปิดคลิปเดี๋ยวจอวันจะมืดอีกนะคะ คือไอ้วีระเขาทำคลิปแบบนี้ วันจำคลิปนั้นได้ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ วันนี้นะครับเราก็มากินมื้อเย็นประมาณนี้นะ เรามากินมื้อเย็นด้วยกันครับ แล้วไอ้วีระก็มีโต๊ะโต๊ะ โต๊ะญี่ปุ่นที่มันพับขาได้ ไอ้วีระก็กางโต๊ะแล้วก็เทส้มตำเทลาบ จัดจาน แล้วไอ้วีระก็กินข้าว รู้สึกว่าที่นั่งใกล้ๆคือเมียใช่ไหมไอ้วีระ ไอ้วีระเรียกว่าเชฟตุ้ม เชฟตุ่มใช่ไหม คือภรรยาไอ้วีระน่าจะเป็นแม่ครัวนะคะ ไอ้เขาชอบเรียกภรรยาว่าเชฟ เชฟอะไร ไอ้วีระ เชฟตุ้ม สมมุติ ก็นั่งกินข้าวด้วยกันค่ะ คือวัยวันเห็นใครก็ตามที่เป็นวัยคุณพ่อคุณแม่วันนะคะ แล้ววันพอจะดูออกว่าเขาอะไม่มีความรู้ในการทำช่อง YouTube แล้วเขามาทำเชฟต้อย เชฟต้อย โอเค แล้วเขามานั่งทำคลิปกินแบบนี้นะคะ วันบอกได้เลยค่ะ บอกคือดอก มันไปไม่รอด อันนี้วันพูดจริงๆนะคะ วันไม่รู้จะไปสรรหาคำพูดอะไรมาพูดให้มัน มโนอ่ะ วันไม่อยากใช้คำมโน วันไม่อยากหลอกลวง วันไม่อยากหลอกใคร วันเห็นคลิปไอ้วีระวันรู้เลยว่าไปไม่รอดค่ะ วันรู้ว่าคนที่ทำช่อง YouTube หลายๆคน หนึ่งร้อย คนเนี่ย เก้าสิบ คนจะทำช่อง YouTube เพื่อหวังว่ามันจะเปิดสร้างรายได้ในอนาคต พอวันเห็นคลิปไอ้วีระ วันทักใครทุกคนไม่ได้ทุกคน คือวันจะเข้าไปเสือกกับเขาทุกคนไม่ได้ เขาก็ด่าวันเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนตอนนี้ใครที่มาเรียนกับวัน แล้วพอจะเข้าใจวิธีการทำช่อง YouTube เพื่อ เพื่อเปิดสร้างรายได้ เราจะไปเตือนเพื่อนเรา เราจะรู้ว่าทำช่องแบบไหนง่าย หรือทำช่องแบบไหนยาก วันขอยกตัวอย่างป้าอ้อย ชนบทอเมริกา ป้าอ้อยผ่านการไลฟ์สดมาแล้วค่ะ แล้วป้าอ้อยกำลังซาบซึ้งแล้วโดนกับตัวเองเต็มๆ ว่าการทำช่องเริ่มต้นจากการไลฟ์สดเก็บชั่วโมง อืม พอเราผ่านทุกอย่างไปแล้ว แล้วเรากำลังเก็บเหรียญ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ป้าอ้อยกำลังเจอกับตัวเองอยู่ วันอยากให้ป้าอ้อยเล่า ป้าอ้อยไลฟ์สดเลย ไลฟ์เลย เรื่อง ประสบการณ์การทำช่อง YouTube จากการไลฟ์สด แต่เราต้องพูดเป็นกลางๆนะ เราต้องพูดเป็นกลางๆว่า เราจะไม่ ให้คนมาด่าเรา <laughs> วันจะบอกว่าการทำช่องเนี่ย มือใหม่หัดทำ YouTube เขาจะเข้าใจผิดกันหมดเลยค่ะ ที่เขาไปไลฟ์สดกันอยู่ แล้วเขาก็พูดในไลฟ์สดว่า เอออ้อไอ้วีระกำลังขึ้นไลฟ์สดอยู่มาใช่ไหมป้าอ้อยป้าอ้อยขึ้นไลฟ์สดอยู่เก้าเอ่อสามทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยววันไปตามไปดูนะคะไอ้วีระอ้ออ้อเดี๋ยวไอ้วีระไลฟ์สดหกโมงเช้าใช่ไหมเดี๋ยววันตามไปดู เราเจอใครก็ตามที่เขากำลังพูดในไลฟ์สดแบบนี้เรา bye bye เขาได้เลยค่ะ หนึ่ง เขาผิดตั้งแต่การขึ้นไลฟ์สด สอง เขาผิดด้วยโทษการไปไล่ดูไลฟ์สดของเพื่อน คือฉันขึ้นเธอมาดู เธอขึ้นฉันไปดู ผิดแล้วค่ะทุกคน ไม่ไม่ได้ผิดกฎการทำช่อง YouTube นะคะ แต่มันไม่เป็นประโยชน์ในการทำช่องของตัวเองในอนาคตค่ะ ถ้าเราอยากได้เงินจากการทำช่อง YouTube นะคะ ที่เราทำแบบนี้อยู่ผิดค่ะ มันจะเป็นการขุด ขุดเหว ขุดหลุม ฝังตัวเอง ยิ่งเราไลฟ์สดนานแค่ไหนก็ตาม หลุมที่เราขุดไว้มันจะลึกลงไปด้วยค่ะ พอเราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้ว ประตูที่เราเปิดขึ้นไป คนที่ทำคลิปเขาจะเปิดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เขาจะค่อยๆเดิน พอผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วเขาก็จะเดินต่อไป ช้าๆเนิบๆแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน แต่คนที่ไลฟ์สด เขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่มีบันไดเดิน เขาจะขึ้นลิฟต์มาเลยปื๊ด ผ่านประตูไลฟ์สดเปิดสร้างรายได้ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน Subscribe ประตูที่เขาเปิดไปมันไม่ใช่การก้าวขึ้นไป step by step แต่มันกลายเป็นการตกเหว แล้วป้าอ้อยกำลังเจอกับตัวเองตอนนี้ แต่วันก็ต้องขอบคุณป้าอ้อย และให้กำลังใจป้าอ้อย คือใครมาแบบนี้วันเรียกช่องแบบนี้ว่าช่องแก้ไขสถานการณ์ค่ะ ช่องแก้ไขสถาน